วัสดีค่ะวันนี้น้องแม่จะมาดีวันนี้ค่ะซองบู
อ่า
เราเอามาไล่นะคะมันต้องเก็บก่อนนะ
อ๋อ เราต้องแกะก่อนนี่น้องอนาจะมารีวิว โรยทรายนะคะ น้องอนาซื้อมาจากร้านขายของอันละ5 บาทนะคะ มันจะมีตัวอย่างด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่จะเป็นตัวอย่างให้เราทำ แต่เราจะทำตามจินตนาการของเราก็ได้นะคะ
เปลี่ยนสีก็ได้
ใช่ เราจะเปลี่ยนสีก็ได้ ไม่ต้องทำตามเขาก็ได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวแม่จะแกะให้แล้วน้องอนาเป็นคนโรยนะคะ ทรายตรงนี้นะคะ เอาให้เพื่อนๆดูก่อน
มัน
นี่ ทรายตรงนี้จะมีหลายสีเลย อันนี้สีอะไรคะ
ชมพู
สีอะไรคะ
สีเหลือง
ค่ะ นี่สีอะไรคะ
สีม่วง
นี่ล่ะคะ
สีอะไร
สีส้ม
สีส้ม
อันนี้ล่ะคะ
สีเขียว
อันนี้ล่ะคะ
สีฟ้า
นี่ล่ะคะ
สีดำ
อันนี้ล่ะคะ
สีขาว
เก่งมาก
ไม่สีแดง
โอเค เก่งมากเลย
นี่หนูอยากเอาสีนี้
น้องนานาจะเอาสีชมพูใช่ไหม แล้วสีชมพูน้องนานาจะเอาใส่ในใส่จะทาตรงไหนคะ
หนูจะทาตรง ไหนทาตรงไหนนะ
จะทาตรงไหนดี
ที่หนูจะทาตรงนี้
โอ้ สีชมพูทาตรงหน้าเหรอ หน้าเป็นสีชมพูเหรอคะ หรือจะเอาตรงนี้เป็นสีชมพูหมวก
อันนี้
เอาดวงตาเหรอคะ อ่ะ ดวงตาเป็นสีชมพูนะ แม่จะแกะให้ก่อน
แม่ยังแกะไม่ถูกอ่ะเนี่ย
อันนี้เขาเด็กๆคะดูนะคะ เวลาแกะให้แกะตรงสีเหลืองๆตรงนี้ สีดำเราจะไม่แกะนะคะ เราจะเอาไว้เพื่อจะได้เป็นเส้นนะคะ จะได้แยกถูก แยกลายถูกนะคะ เดี๋ยวแม่จะแกะ สี ให้ก่อน นี่เป็นสีชมพู อ่ะ น้องนารูปเลย ตรงนี้ โอเค
ตรงนี้
ตรงนี้ยังไม่แกะนะคะ ตรงนี้หมวกยังไม่แกะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวแม่จะแกะหมวกให้ก่อน เดี๋ยวแม่จะแกะหมวกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเทไปไฟไว้ฝั่งนู้นก่อน แล้วแกะหมวกก่อน แล้วเราก็จะเทหมวก เพื่อเอามาใส่ทางนี้ด้วย ยายกุลแกะช่วย นี่ เวลาแกะต้องระวังด้วยนะคะ อย่าให้มันขาดนะคะ เพื่อนๆ น้องอนาดึงสิ ดึง อ่ะ ทีนี้ สีชมพูลากไป ลูบมาทางนี้ค่ะ เทก็ได้ สีชมพูยังไม่หมด เทได้อีกค่ะ เทอีก เทอีก ได้ไหมคะ
นี่นะ
นี่ รอยที่มันแกะ โอ้ ได้แล้วค่ะ ทีนี้สีชมพูหมดแล้ว ถ้าสีไหนเหลือนะคะ เราจะเอามาใส่ตรงหมวกตรงนี้ให้หมดเลยแต่ว่า ต่อไปเราจะเอาเสื้อสีอะไรดีคะ
หนูจะสี
เสื้อสีเหลืองอย่าพึ่ง
เขียว
เดี๋ยวแม่แกะก่อน เดี๋ยวให้แม่แกะก่อน แกะแล้วมันจะเป็นกาวเหนียวๆตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นรูปเสื้อ แกะตรงนี้ออก แกะตรงแขนเสื้อก่อน เราจะเอาแขนเสื้อเป็นสีอะไร
เหลือง
แกะเลย เทเลยค่ะ รูปเลย
ไปทางเดียวแขนมันก็บ่ได้ตัว
แขนนี้ด้วยค่ะ รูปมาแขนนี้ด้วย ช่วยกันค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ สำหรับครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยก็ได้ เป็นทำให้ลูกๆนะคะ ไม่ติดโทรศัพท์ด้วยนะคะ ต่อไป
เอาสีเขียว
สีเขียว เดี๋ยวนะคะ ถ้าทรายมันเหลือเสียดายนะคะ ให้เทไว้ที่ถุงก่อน ต่อไป เอาเสื้อสีเขียว
สีเขียว
เสื้อสีเขียว
สีเขียวนะคะ
ค่ะ แกะก่อน ระวังนะคะ อย่าให้ตัวหนังสือสีดำมันหล่นหายไป เดี๋ยวมันจะไม่สวย ยายกุลแกะสีเขียวค่ะ เดี๋ยวให้ยายช่วยแกะ เพราะว่าถ้าหนูแกะเอง มันจะขาด แล้วมันก็จะผสมเลอะเทอะเลย ต้องให้ยายช่วยแกะ อ้าว ให้น้องอนาเท ยายกุลให้น้องอนาเทค่ะ ค่อยๆเทนะคะ รูปเลย ดูสีเล็บน้องนานาซะก่อน สีสวยมาก
มันเป็นเรนโบว์นะคะ
ต่อไป
สี
ทำสีอะไรดีคะ ต่อไปเป็นกางเกงค่ะ กางเกง เดี๋ยวแม่จะแกะกางเกงก่อนนะคะ
เราสีเหลืองค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่แกะกางเกงก่อน
เมื่อแกทำนี่
เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน
แก โอเค
น้องมาแกะเหรอแกะซ้ำนี่ติ เอา
เดี๋ยว
ให้ยายแกะให้
เดี๋ยวเอาสีได้ล่ะ
นี่
สีส้ม สีส้มอ่ะ ยายกำลังแกะ น้องอนาเทเลย
ว้าว ดูเถอะ
โอ้โห อันนี้มันเยอะเลยนะ นี่แค่นี้ก็เต็มแล้วเดี๋ยวแกะตรงนี้ด้วย
เอา
มันจะได้มา จะได้มีกางเกงที่สีเดียวกันไงอ่ะลากไปทางโน้น
เท
เดี๋ยว
นอนเต็มส่งตรงนี้
เอาให้เต็มก่อน ส่งยังไม่เต็มยายกุลมาส่งยังไม่เต็มส่งภาษาอีสานนะครับ ถ้าภาษาไทยแปลว่ากางเกง ต่อไปค่ะ
ต่อไปหนูจะเอาสี ฟ้าค่ะ
ต่อไปสีฟ้าสีฟ้าใส่ที่ไหนดีหน้าเลยเหรอ
เอาสี
หน้าเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ
ตรงนี้ค่ะ
หน้าเป็นสีฟ้านะ หน้าคนทำไมเป็นสีฟ้าเนี่ย รอยายน้องอนาเท
หนูเทค่ะ
เอาทำไมไม่ออก ออกไหม ยายฉีกให้หรือยังคะ มา
แต่เขาบ้าง
เดี๋ยวให้แม่ช่วย ยังไม่ฉีกเลยเดี๋ยวฉีกก่อน เอายายฉีกค่ะเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูป เป็นไร ตบทีหยัง
ก็ไม่บอกท่าอยู่
เอาก็ถ่ายนี่ไงแม่ก็ถ่ายน้องอนาด้วย น้องอนาดูเอาตาให้เพื่อนๆดูตอนนี้ตาน้องนานาข้างนี้นะคะ เริ่มมีขี้ตา หลายวันแล้วเป็นเพราะว่าน้องนานา เล่นโทรศัพท์นานตอนนี้แม่ไม่ให้เล่นแล้วนะคะหากิจกรรมทำ กับน้องแทน รูป นี่ตรงสีขาวๆนะคะ มันจะเป็นกาวนะคะ นี่เราสามารถ ลูบได้แบบนี้เลย ลูบทางนี้ อันนี้ยังเหลืออีกนิดนึงค่ะ เทใส่ฝั่งนี้ นี่
พอแล้วค่ะ
โอเค อ่ะ เทเลย นี่ เศษทรายเราก็ยังเหลือ ต่อไป เอาลูกนกก่อน ลูกนก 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 เราจะให้ลูกนกเป็นสีอะไรคะ น้องอนา
แต่ว่ามันยังมีสีขาวๆอีกนะแม่
มันยังเหลือสีอะไรคะ
สี
สีม่วงไง
นี่ สีเดียวค่ะ
สีม่วง โอเค เดี๋ยวให้ยายตัดให้ อุ้ยมันยังเหลือตั้งหลายสี เหลือ3สีเลย
1 3 4
ใช่ นี่ไง ให้ยายฉีกให้ค่ะ
ไม่สีนะคะ
ให้ยายฉีกให้ นี่ ฉีกได้บอ เห็นเนาะ เอาให้ยายฉีกให้ นานามานั่งตรงนี้ มานั่งฝั่งนี้
ไปไป ไม่มาหอน
นี่ อ๋อ อยู่ตรงนี้ค่ะ
จับได้แล้ว เอานกค่ะ
นกค่ะ นกจะเป็นสีม่วงนะคะเพื่อนๆ
ให้หนูเทนะคะอย่ากุน จ้าให้หนูเทให้หนูเท
ว้าว ทีนี้ก็ลูบทรายที่เหลือมาใส่หมวกเลยค่ะ เอาไปใส่หมวกเลย หมวกจะได้หลายๆสี ไหม หมวกกำลังสวยแล้ว โอเค ใส่
โอ
ตรงนี้จะเป็นทรายที่ผสมสีนะคะ
้เท
ของนานามีปานด้วยนะคะเพื่อนๆ นี
ต่อไปน้องจะเอาสีแม่ค่ะ
่ สีอะไรคะ
สีแม่
สีแม่ไม่มี อ่ะ ทีนี้ เอาอะไรคะ
เอาส
เอารองีเท้าไหม รองเท้า
รองเท้า รองเท้าสีอะไร
สีดำค่ะ
รองเท้าสีดำค่ะ รองเท้าสี
เดี๋ยวนะแม่แกะก่อนนะคะ
ดำค่ะ
รองเท้าเป็นสีดำ
ต่อไปเอาสีกันนะ
ได้พี่ได้พี่
เสียงมันนี่อะไรติดคอไม่รู้ สงสารมันนี่ไหมหนู
นี่ค่ะ
นี่เอาเสื้อกางเกงมาใส่ด้วย กางเกงตรงนี้เป็นสีดำก็ได้นะ มันจะสวยสวยไหม ลายตรงนี้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้สีดำไง เดี๋ยวแม่แกะตรงนี้ก่อน นี่ อ่ะ รูปเลย เทใส่
สวยไหมคะ
สวยค่ะ ต่อไป ต่อไป
แดงแดง
เลย
แดง ดูเอาสี
โอ้
เอา
เอาสีอะไรคะ
สีปากแม่ค่ะ
สีปากแม่สีสวยไหม มันเป็นสีอะไร
สีฟ้า
โอ้ย ไปที่ท่าลิปสีฟ้า เอา
ต่อไป
เอาต่อไป
เอาสี
เจียแมงลำเจียแมงลำ
สีแดง สีแดง
แดงแดง แดงนะคะ
สีแดงใส่ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นะคะ
ต่อไปนะคะ
แล้วก็ตรงนี้ค่ะ อ้าว เทเลยค่ะ ยายกูล ตรงนี้ ตรงนี
ให้หนู้เทนะคะ ให้หนูนะคะ หนูค่ะหนูค่ะ หนูค่ะจะเทค่ะ หนูจะเทมา เทตรง นะคะ เทลงไป
มันไม่ได้ไม่ใช่
ฝั่งนี้ด้วยสิฝั่งนี้ เออ เอาหมวกหลากสีค่ะ ต่อไป
ค่ะ
นี่ตรงนี้ ต่อไป ต่อไป ต่อไปเอา เสื้อตรงนี้เป็นสีขาว ทีนี้เราแกะออกหมดเลยดีไหม แล้วเราก็เทสีผสมเลย ไม่แกะก่อน ตรงนี้จะต้องให้ผู้ปกครองนะคะ เป็นคนแกะให้นะคะ แต่เด็กๆสามารถโรยสีแล้วก็ลูบสีได้นะคะ
แม่เนี่ยไปหยัง
ยายเงียมไปฟอกไตค่ะ
ฮะ
ไปฟอกไต
เอาคือถามไม่ได้กินที่เขาได้ไป
นี่นะคะ
ดูแล้วบอกมีวันศุกร์นะไป
ฟอกวันอังคารกับวันศุกร์ค่ะ
ขอเลยค่ะ
เอาคือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้า
ดูเทลครับ
เทเลยค่ะ ไม่แกะตรงนี้
ยังไม่เสียใจกันได้ล่ะ
จ้า มาดู เดี๋ยวตรงนี้
เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
เสร็จแล้ว
นี่เทเศษทรายตรงนี้ใส่ด้วย เร็วๆนี่เท
พอแล้วค่ะ
พอแล้วไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ นี่ผลงานน้องนานาสวยไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนานาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ น้องนานาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
เราก็ซื้อขนม